อ่ามา มาอยู่กันใน part ที่สองครับผมกับเกม Fallout สี่ ความเดิมตอนที่แล้วคือมันเกิดเหตุการณ์นิวเคลียร์ขึ้นในในเมืองนิวยอร์กแล้วเราก็ได้รับเมืองเนี่ยได้รับผลกระทบด้วย เราเลยเข้าไปอยู่ในวอลวอลคือสถานที่ที่สถานที่แบบสถานที่ช่วยเหลือสถานที่แบบยังไงให้ความปลอดภัยอ่ะปลอดภัยที่สุดเคยล็อกอยู่ภายใต้ดินอยู่ใต้ดินปลอดภัยจากระเบิดนิวเคลียร์ครั้งนี้และเราก็ได้เข้าโครงการมนุษย์แช่แข็งเพื่อให้เพื่อให้สปีชีส์เพื่อให้เพื่อให้มนุษย์อ่ะไม่สูญพันธุ์และใช้ชีวิตได้ต่อไปในอนาคตข้างหน้า แล้วโดยมีเราและนอร่าคือภรรยาของเราและลูกชายชอนได้เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย แล้วปรากฏว่าได้มีบุคคลลึกลับสองคนมาชิงตัวชอนและฆ่านอร่าภรรยาของเราไป และภารกิจของเราก็คือต้องตามหาลูกชายของเรานั่นเอง และนี่เราเพิ่งขึ้นมาจากวอลอืมนี่คือสภาพโลกปัจจุบันที่เห็นอยู่หลังจากหลังจากเกิดเหตุการณ์สงครามนิวเคลียร์ไปแล้วอืมพูดไวมาก มาเริ่มกันเลย จะเล่นแบบรวดเร็วที่สุด ตามเป้าหมาย ไปคอสเวิร์ด
As I live and breathe. Oh,
โอ้จริงสิ
it's, it's really you.
คุณจริงด้วย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Codsworth.
เกิดมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้
What
นี่มันเกิด
happened to the world?
The
อะไรขึ้นกับโลกใบนี้
world, sir?
โลกใบนี้เหรอ อ๋อ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วหลังจากที่
Well, besides our geraniums still being the envy of Sanctuary Hills,
หมู่บ้านเซงจูรี่ เนี่ย ดูรอบๆสิว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอ่ะ
I'm afraid things have been dreadfully dull around here.
ลองดูรอบๆสิหมู่บ้านเนี่ ย
Things will be so much more exciting with you and Missus back.
คิดว่า ทุกอย่างมันเกิด ขึ้น จากผลกระทบจากนิวเคลียร์
Where is your better half, by the by?
อืม เป็นบริเวณกว้าง แล้วภรรยาคุณน่ะ และลูกชายหายไปไหน เราจะบอกว่าไงดีว่าภรรยาเราโดนฆ่า หรือเขาเขาตายไปแล้ว อืม หรือพวกเขาเขาโดนพวกมันฆ่า
A well-thought-out response is always best.
หรือเขาไปอยู่ที่ที่ดีกว่า นี้
She's
เขา
in a better place.
อยู่ในที่ดีกว่านี้แล้ว
Sir, these things you're saying, these, these terrible things, I,
ท่านครับ ฉันไม่จะพูดกับท่าน ทั้งมากมายเลย ฉัน ไม่คิดว่าฉันจะได้
I believe you need a distraction. Yes,
ไม่คิดว่าคุณจะโดน
a distraction to calm this dire mood.
ไม่คุณต้องโดนกระทบ กระทั่งกับรังสีแน่นอน เลย
It's been ages since we've had a proper family activity.
รังสีที่มันหลงเหลืออยู่ หลายปีมานี้แล้วลูกชายคุณล่ะ
Checkers, or perhaps charades.
ไปอยู่ไหนแล้วชอนที่รักของฉันน่ะ
Sean
เขาคงโตน่าดู
does so love that game.
เลยตอนเนี้ย
<laughs> Is the lad uh, with you?
เขาอยู่ไหนแล้วล่ะไหนอ่ะ อ่า พวกมัน อืม คุณนะ นายเห็นชอนไหม อืม นายเห็นชอนเหรออะไรเงี้ย ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าชอนไปไหน อืม เขาคงโตแล้วแหละป่านเนี่ย หรือ ว่า
I'm still here, you know.
เขาถูกขโมยไป บอกความจริงดีกว่าเนอะว่าเขาโดนขโมยไป
He's gone. God damn it. Someone took him. Someone stole my son.
คงมันขโมย ลูกชายกูไป
It's worse than I thought.
อ๋อ
Hmm.
อื
You're suffering from hunger-induced paranoia.
ม คุณคงไม่ได้กินอะไรมาตั้งสองร้อย กว่าปีแล้วแหละ
Not eating properly for two hundred years will do that, I'm afraid.
เขาบอกใจเย็นๆอ่ะป่านนี้คงหิวแล้วแหละคุณไม่ได้กินอะไรตั้งสองร้อยกว่าปีอะไรนะสองร้อยกว่าปีเลยเหรอ
Two hundred years? What?
ฮะมึงว่าไงนะสองร้อยกว่าปีเลยเหรอ
Are you?
A bit over two hundred and ten, actually, sir.
อ๋อไม่ใช่สิต้องเป็นสอง ร้อยสิบปี
Or give or take a little, for the Earth's rotation and some minor dings to the old chronometer.
ท่านครับ เราคงต้องโลกไปเนี่ยมันมีแต่รังสีเป็นเต็มไปหมด เลย ทุกอย่างที่หากินอะไรเนี่ย
<laughs>
มันคงหาจะลำบากหน่อย
That means you're, uh, two centuries late for dinner.
แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ผมจะหาของให้ท่านกินเองพวกสนง snack อะไรเงี้ยท่านจะเอาไหมล่ะ
Perhaps I can whip you up a snack? You must be famished.
snack คือไอ้พวก stick อะไอ้ snack อะไรเงี้ยเออก็ไปนึกภาพ snack ให้ออกอะพวกขนมเวเฟอร์อะไรเงี้ยอ่าวันนั้นมึงโอเคไหมเนี่ยไอ้คอสเวิร์ด
Codsworth, you're acting
มึงมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม อะ
a little bit weird.
เกิดอะไรขึ้นกับมึงเปล่า
What's wrong?
I...
เออ
I... Oh, sir, it's been just horrible.
ผมแค่รู้สึก
Two centuries with no one to talk to, no one to serve.
ผมไม่ได้คุยกับใคร มาตั้งนานแล้วผมรู้สึกไม่ ดีมากเลยท่าน
I spent the first
ผมอยู่เนี่ยผมอยู่นี่ไปสิบสิบปี
ten years trying to keep the floors waxed, but nothing gets out nuclear fallout from vinyl wood.
ผมอยู่ที่นี่มาตลอดเฮ้ย ผม ผมใช้แต่ พลังงานนิวเคลียร์ผม ไม่ได้ ผมไม่ได้กินอะไรอยู่แล้ว เพราะในตัวผมเป็นพลังงานนิวเคลียร์
Nothing! And don't get me started about the futility of dusting a collapsed house.
ทั้งบ้านและรถทุกคนหายไปหมดเลย
And the car! The car!
มันมัน เร็วมากอ่ะมันเร็วมากที่มันหายไปเอ่อ
How do you polish rust?
What do you know คุณรู้อะไรมั่งมึงรู้อะไรมั่งโฟกัสคือมีสติน้อย Stop หยุดเถอะ Stay with me อยู่กับฉันสิอ่าหยุดเถอะ
Stop it. Get to the point.
Uh, I'm afraid I don't know anything, sir. The bombs came and all of you left in such a hurry.
เมื่อเจอ เหตุการณ์ เกิดขึ้นน่ะ พวกเราก็รีบวิ่ง
I thought for certain you and your family were
ทุกคนตายหมดเลย ทั้งครอบครัวพวกคุณตายหมดเลย
dead. I did find this holotape.
ฉัน พยายามทำตีฉัน
I, I believed the missus was going to present it to you as a, as a surprise.
พยายามค้นหาพวกคุณ แต่ฉันก็หาคุณไม่พบฉันเชื่อว่าพวก คุณ
But then, well,
คงต้องมีชีวิตอยู่ นี่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยที่ฉันเจอพวกคุณ
everything happened.
นี่ไง ฉันให้ของของคุณไป อาจจะประทังความหิวของคุณได้ โฮโลเทปคืออะไร Well is something is not much Thank you มัน ให้ของเรามา
Thank you, Codsworth.
Thank you Cosworth
You're, you're welcome. Now,
ยินดีต้อนรับครับ
enough feeling Sorry for myself. Shall we search the neighborhood together? The missus and young Sean may turn up yet.
ที่นั่นที่นายบอกอาจจะมีอาจจะเจอชอนอยู่ก็ได้ Anything dangerous มันนั้นคงอันตรายมาก มันอันตรายมากไหมกว่าจะไปถึงนั่นน่ะ ไม่เพื่อลูกเราทำได้ทุกอย่าง เย่
All right. Lead the way.
Proud to serve, sir.
ตอนนี้มันจะพาเราไปหาของกินก่อน เพราะว่าเราไม่ได้กินอะไรมาตั้งสองร้อยสิบปี ก็ตามๆมันไป ผมจะพยายามสรุปให้มันเร็วที่สุดอะ
Let's make this quick, shall we? Here's but a scratch. Take that! I trust everyone's still alive.
เจ๋งยัง เจ๋งก็บอกยังเจ๋ง เป็นไง เจออะไรไหม
Hey, Codsworth.
Mister Roger, don't worry. My search protocols are on full alert.
มิสเตอร์โรเจอร์ โอ้เรียก ชื่อเราอย่างนี้เลย เจ๋งอ่ะ
Nothing here but
อื มเดี๋ยวมันทำดีอ่ะ
flies.
ตอนแรกมันไม่คิดจะเรียกชื่อเราอ่ะ
Wait. My senses are picking up movement in another house.
โอเคที่นี่ยังไม่มีอาหาร ตามผม มาบ้านหลังอื่นต่อ
Follow me.
อันนี้คือบ้านเราที่เราที่เราเนี่ยบ้านเก่าของเราอ่ะ ก่อนก่อนที่มันจะเกิดนิวเคลียร์ขึ้นอ่ะ
What's all this then?
อยากรู้ว่าสวยแค่ไหนก็ลองไปดูคลิปเก่าๆผมดูอ่ะ คลิปคลิปแรกภาคแรกเลยอะ แต่ดูสภาพตอนที่
Picking up hostile li- Not this time.
โอ้หลบกันหลบก่อนเจอแมงวันยักษ์
I, I dare say I'm
เหมือนกับว่า
slightly.
สิ่งมีชีวิตที่เหลืออยู่ส่วนใหญ่จะกลายพันธุ์ไปหมดเลยนะ เพราะว่าได้รับรังสีเคมี รังสีนิวเคลียร์
Mister Roger,
พวกสารเคมีต่างๆ
your,
มิสเตอร์โร เจอร์
your family isn't here either.
ครอบครัวนี้มีสิ่ง
They're,
เอ่อ
they're really gone, aren't they?
เอ่อ อ่า โอเค มันบอกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรกินเลยอะแถวเนี้ย โอเค งั้นไม่เป็นไรหรอก กูโอเคนะ ชอน จะจะจะตามหาชอน แต่ไม่เป็นไรหรอก อยากไปคนเดียวมากกว่าว่ะ
Thanks for trying, Codsworth.
You can't give up, sir.
ขอบคุณที่ พยายามช่วยนะ
What about the city? Concord is nearby, and, well, the people there have only shot at me a few times.
คุณต้องไปที่ เมืองคอนคอร์ด ที่นั่นอาจจะมีเบาะแสอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผู้คนอยู่ อืม อาจจะมีคนอยู่ที่เมืองคอนคอร์ด คุณต้องไปที่นั่น คุณต้องไปที่นั่น โอเค คอนคอร์ด
There's still people alive in Concord?
คนใช้ชีวิตในคอนคอร์ดกันเหรอ
Yes, although they're a bit rough.
มันน่าจะมีอยู่นะ
Uh, you remember the way?
อืม เส้น ทาง คือคุณจะต้องผ่าน
Just across the southern footbridge, out of the neighborhood and past the Red Rocket Station?
Red Rocket ขึ้นไป
I shall remain here and secure the home front.
เราต้องผ่าน Red Rocket ขึ้นไปถึงจะเจอเมือง ถึงเจอเมืองคอนคอร์ด ไม่สนแล้วละ ไป สับแหลก ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันมีรังสีเจือปนมีรังสีปนเปื้อนทุกอย่างอ่ะ ทั้งน้ำทั้งอะไรพวกนี้นี่คือ ผลกระทบจากสงครามนิวเคลียร์ แล้วก็ขอเหอะอย่าว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นกับโลกของเราจริงๆอ่ะ เหมือนที่ฮิโรชิมาที่เขาโกโก้กันอ่ะ นี่ไง Red Rocket เย้มีหมาด้วย อ้าวแล้วหมาไม่เป็นไรเหรอ
Hey, boy, what are you doing out here all by yourself?
เออเชฟบอยมึงอยู่นี่ได้ไงเนี่ย อ่าอยู่โอ เค
You seem like an okay guy. Okay, then. Let's stick together.
ไป เดินทางกันต่อ พร้อมกับหมาหนึ่งตัว ที่นี่มันมีที่สร้างบ้านด้วยนะ มีเวิร์กช็อปด้วย เวิร์กช็อปคือให้เราสร้างบ้านได้ เนี่ย มันจะให้เราสร้างบ้านได้ ว่าเราจะทำอะไรยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยกลับมาสร้างรอบรอบนอกแล้วกัน นอกรอบ เออ เพราะมันใช้เวลาสร้างนานเดี๋ยวคลิปมันยาว ไปวิ่งไปต่อ เป้าหมายเราคือเมืองคอนคอร์ด หมาพบส่วนอย่างก็คือซิมแพ็กหนึ่งอัน right away ไป let's go คนพบเมืองคอนคอร์ดแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มด้วย โอ้ได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงปืน โอ้ได้ยินเสียงปืนอ่ะ มาพบศัตรูโอ้ยเฮียหมอบก่อน เดี๋ยวขอเบาเสียงหน่อยนะ ไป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 หมอบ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  ย่องย่องไปก่อน เอ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าสายได้ชุดใหม่มา แม่มันจะดูใหม่กว่านิดหน่อย ผมไม่ชอบใช้ชุดเก่า มันคุณสมบัติเหมือนกันแหละ แต่ผมไม่ชอบเฉยๆ นั่นไงนั่นไงศัตรูนั่นไงศัตรู ยิงได้หัวแตกมาก หัวแตกไปเลย ไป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 ต่อไปต่อ โอ้เสียงเบามากเลยอะ เปิดเดินดีกว่ามั้งนะ โอเค โอ้ reload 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 พอไรเดอร์นี่มันถือว่าเป็นคนไม่ดีอะ ยิงไม่โดนเลยอะ Headshot สวย
Up here, on the balcony. I've got a group of settlers inside.
เชี่ยขึ้นมาที่นี่
The raiders are almost through the door.
เร็วๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
Grab that laser musket and help us, please!
please ขึ้นมาเร็วๆ เย้ quest หลักแรกจบไปเรียบร้อย ผมขอแฮปของมันก่อน เผื่อจะใช้จำเป็นในอนาคต เก็บไรเฟิลขึ้นมา When they call เอาเลย เอาปืนไปให้ ไปให้คน